พระสูตรที่พระตถาคตนะคะ ท่านตรัสไว้ว่าคนที่เป็นเจ้านายจะต้องปฏิบัติต่อลูกน้องยังไงบ้าง ใครเป็นเจ้านายหรือหัวหน้างานอยู่ อยากให้ลูกน้องรักตัวเอง อยากให้ลูกน้องมีความสุขเวลาทำงานกับตัวเอง แม้ว่าบางคนน่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกอยากจะทำความทุกข์ให้ลูกน้องนะ แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าด้วยความที่เขาอาจจะโดนบีบรัดในหน้างานมา บางทีแม่มองว่าพวกหนูก็ต้องมีความเข้าใจในหัวหน้าตัวเองด้วย เราอย่าพยายามเอาตัวเองเป็นใหญ่ แล้วก็เวลาทำงานร่วมกับผู้บริหารเนี่ยทำงานให้ไม่ทุกข์มีเคล็ดลับแม่อาร์ตอย่างหนึ่งคือเอาตามผู้มีอายุตามพระสูตรพระพุทธเจ้าเลย เวลาประชุมบางทีเรามีความคิดเห็นความคิดเห็นของเราบางทีบางครั้งมันก็อาจจะแฝงด้วยตัวตน ใครไม่เห็นด้วยกับเราอ่ะไม่เป็นไร เราเอาตามผู้ใหญ่เลย ดีซะอีกแม่อาร์ตมองว่าพอเราไม่ได้ทำตามกิเลสเรามันกลายเป็นเรามาขูดเกลากิเลสตัวเราเอง ถ้ามาทางธรรมแล้วอ่ะอะไรเกิดขึ้นมันก็ดีไปหมดอ่ะแม่อาร์ตว่า เพราะว่าเราจะสามารถฆ่ากิเลสเราได้ในทุกมิติของการใช้ชีวิตเลย ถ้าเขาไม่เห็นด้วยก็ปล่อยก็เอาตามผู้มีอายุเลย อันนี้ฆ่ากิเลสได้ดีทีเดียวฆ่าตัวตนได้ สิ่งที่เจ้านายจะต้องควรจะทำกับลูกน้องเพื่อให้ลูกน้องรักนะคะ มีอยู่ห้าข้อด้วยกัน ก็คือหัวหน้าเนี่ยจะต้องจัดการงานให้ทำตามสมควรแก่กำลัง หมายถึงว่าให้หน้างานให้มอบหมายงานให้ตามความเหมาะสมของลูกน้องคนนั้นๆ ในความสามารถนะคะของเขาเอง อยากจะให้เขาพัฒนาตัวเอง เราก็อาจจะมีหยอดงานในสิ่งที่เขาไม่เคยทำเข้าไปบ้าง เพื่อจะวัดผลลูกน้องเราว่าเออ ถ้าเรามอบหมายงานที่พิเศษเข้าไปเนี่ยเขาสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ถ้าเขาทำไม่ได้เขายังไม่ได้ถึงขั้นเป็นทาเลนต์มากพอเราก็ให้มอบหมายงานตามกำลังสิ่งที่เขาทำได้ไปนะคะ อันนี้เป็นข้อแรกนะคะ ข้อที่สองก็คือให้อาหารและรางวัล เวลาเราเข้าไปทำงานนะคะ เรามีลูกน้อง ถ้าเราไปเที่ยวหรือไปไหนมาก็แล้วแต่ ถ้าบริษัทนั้นสามารถจัดสวัสดิการทั้งเรื่องอาหารหรือเรื่องรางวัลในการทำงาน รางวัลแม่อาร์ตว่าอาจจะมีทุกบริษัทอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะมีเรื่องของโบนัสต่างๆ เรื่องเงินตอบแทนอะไรต่างๆ มีให้เยอะแยะ มี Provident Fund บางบริษัทก็จะมีค่าอาหารกลางวันให้ มีสวัสดิการเรื่องที่พักให้อะไรพวกนี้ก็มี ถ้าเราให้ความชุ่มชื่นหัวใจพวกเขาเนี่ย ก็จะสามารถทำให้ลูกน้องเราอะอยากอยู่กับเราส่วนข้อที่สามนะคะ ก็คือรักษาในคราวเจ็บไข้ อันนี้แม่อาร์ตอยากให้มีมากๆในส่วนของสวัสดิการของผู้บริหาร หรือว่าเจ้าของบริษัททุกบริษัทเนี่ยควรจะมีเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ดูแลลูกน้อง ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา มีนโยบายเรื่องนี้ แม่อาร์ตมองว่าถ้าบริษัทไหนสามารถทำได้นอกจากประกันสังคมอะค่ะ เป็นการรักษาพยาบาล เป็นผู้ป่วยในป่วยนอก หรือว่า เป็นในส่วนของประกันชีวิตหรืออะไรต่างๆ ถ้าเรามีตรงนี้ให้เขาอย่างน้อยมันก็เป็นหลักประกันให้กับครอบครัวนั้นๆ ให้กับลูกน้องของเราว่าถ้าเขาเจ็บป่วยไข้มาเขาจะได้รับการดูแลอย่างดี เราต้องอย่าลืมว่านอกจากตัวเขาเองลูกน้องเราอ่ะยังต่อไปหาครอบครัวเขาอีกตั้งเยอะ บางคน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรเยอะแยะเลยในความรับผิดชอบของเขา ถ้าเขาเจ็บป่วยไข้ไปไม่สามารถจ้างเงินหรือทำเงินเดือนหรืออะไรได้เนี่ยคนที่อยู่ข้างหลังเขาจะเดือดร้อนอีกเยอะ ถ้าเรามีจิตเมตตาเราสามารถให้นโยบายหรือให้ตรงนี้กับพนักงานได้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆบรรเทากับว่าเราได้เจริญเมตตาในการทำงานไปด้วยเลยนะคะ ส่วนข้อที่สี่นี่อันนี้แม่อาร์ตทำบ่อยก็คือ ด้วยแจกของมีรสแปลกประหลาดให้กิน อันนี้เห็นผลจริงๆนะคะ เวลาเราใครเป็นผู้บริหารหรือไม่ผู้บริหารก็แล้วแต่แหละ ถ้าเราไปเดินทางไปไหน ไปเจออาหารหรือผลไม้อะไรแปลกๆอย่างเงี้ย หรือใครมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศ ผลไม้ที่ไม่มีในไทย หรืออาหารที่อยู่ต่างประเทศที่คนไทยไม่เคยได้กิน แต่เป็นสิ่งที่ดีที่เลิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สรรหาตรงนั้นน่ะมาให้ลูกน้องเรากิน เขาก็จะรู้สึกดีใจว่าเออนะหัวหน้าเจ้านายไปไหนก็ยังระลึกถึงเรา ก็ยังอยากจะให้เราบริโภคกามคุณที่ดี ก็จะสามารถได้ใจลูกน้องได้ ส่วนข้อสุดท้ายอันนี้แม่อาร์ตว่าทุกคนชอบ โดยเฉพาะช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์ <laughs> หรือวันหยุดยาวๆ ก็คือด้วยปล่อยในสมัยในที่นี้ก็คือ เวลาถึงเทศกาลต่างๆ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าผลประกอบการดีให้หยุดเพิ่มสักวันสองวันก็ได้ค่ะ <laughs> ถ้าไม่มีความเสียหายกับบริษัท ก็คือให้เขาพักผ่อนในเวลาที่เขาควรจะได้รับพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เจ้านายหรือหัวหน้านะคะ ควรจะทำกับลูกน้องนะคะ ทั้งหมดที่อ่านมามันก็คือเหมือนความอบอ้อมอารีในการอยู่ร่วมกันของมนุษย์นั่นแหละค่ะ การมีน้ำใจต่อกัน การไม่มีการพยาบาทเบียดเบียนต่อกัน อันนี้ก็เป็นหลักการ ถ้าทำได้ก็จะดีมากๆกับส่วนของเจ้านายหรือว่านายจ้างนะคะ